อากลับมาจ้ะบัดนี้ ปลาดุกแล้วไอ้วินพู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 น
ใช่ล่ะ
สามาสามาพูนเด้พูนเด้
นี่มา
แมน
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับแอนวินนะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านมีกับเมืองใน ตอนเกือบเที่ยงของที่ไรอย่างหนึ่งมื้อนี้
มันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์เนาะจ้าตรงกับวันที่26จ้าเดือนมกราคมพศ2569จ้า
หลังจากเมื่อวานเรามา หาคนมันแซงที่ทางมันเมฆพุ่นนั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
อยู่ในเขตตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้มาบ้านวินนะครับ มาบ้านคำสำราญหมู่17ตำบลตะพูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสิหายังไงหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ก็หลายแนวว่าสิมาเบิ่งหมดดอกหมดแดงมันน้ำเนาะ
ม <laughs> ันแซงไข่มดแดงพอยังกระเจ้าแล้วครับยามแรงแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปลุ้นกันเบิ่งครับสิได้สิมานยังแน่ปะครับ
จ้า
ลักษณะมองไม้กันแนวนี้แล้วนะครับผม น้ำฟังน้องเดิมเพิ่นเลอะเพิ่นหลอกออกนะครับที่เป็นกุดเป็นบุงอยู่นี่ นี่แหละครับขึ้นไปหนีกระบาลทางนี้ก็เป็นลำโดมใหญ่นะครับพุ่นละเกี่ยวไปพุ่นนะครับ ก็เห็นทางมดแดงหลายนะครับเครือมันก็ มีแน่แล้วนะครับน้ำมันนี่หาเบิ่งนะครับ นี่หนึ่งว่า ห้างมดแดงนะครับ
เอาเพื่อห่างหมดแดง
ต้องย่อเบิ่งซะก่อนนะครับ
ถ้าเพิ่นบ่ใหญ่ก็ปล่อยเนาะ
เป็นยังไง ตัดใหม่ย่อเบิ่งก่อน เนี่ยครับน้ำนาแรงน้ำมันนอกมันหน้าเฮานะครับ แต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับเมื่อคืนนี้ อากาศอยู่19องศานะครับส่วน6 โมงแรงทุ่มหนึ่งนี่นะครับผม หนึ่งตัดใหม่แง่เบิ่งเซ็กเบิ่งเจระหั่งซะกันนะครับ
ใส่หามฟัน
ตัดใหม่เรียบร้อยนะครับ
ที่เป็นไง
อยู่ฝั่งน้ำเลยนะครับ มีบ่ เป็นไข่แนวใด
ออกมา ไข่ฝาโอ้ เห็นดิ นั่นเห็นบ่ โอ้ยโอ้ย ไข่ฝา พุ่น
ปลา
เด็กขาวๆนั่น
นี่นะครับ
กินห่างพุ่นพุ่น
ใช่ไร
พุ่นพุ่น
อ่ะอย่างไปเบิ่งเบิ่งย่อเบิ่งอีก บัดค่ามีเป็นโลงได้เพิ่นมี พ่อได้อันนี้แน่
มันไม่มีเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่กบกระโดนเพิ่นนึง ไปย่อเบิ่งนะ เห็นบ่อยู่หั่นนี่
นี่ก็นี่นี่อยู่กกนี่
ปวดทางมันแดง เบิ่งเสกเบิ่งห่างนี้อีกนะครับ
ไปเลยเถิน
<laughs>
ห้างนี้มีแต่แม่บานนี่ห้างนี้ห้างไหนเลยห้างไหนเลย
เหลือห่างได้หนึ่ง
ห้างไหนจ้ะ
ได้ละ
โอ้ยวินฟ้าคือกันเมื่อน้องสิไปเบิ่งห้างใส่กกกระโดนของคนบ่มี ไปเบิ่งอันนั้น
นี่เป็นจังได
โอ้ยมันบ่ทันใหญ่
ฮะ
ท่าน เป็นฝาอยู่ก็มีเป็นหน่อยก็มีนี่
เฮ้ย
ปล่อยเพิ่นให้เพิ่นเนี่ย นี่น้องตัวนี้มีปลาอยู่ในพี่
อย่างนี้บ่
นี่น้ำหาไข่มดแดงจนหัวน้องเอาเจาะ
เอา
เป็นจะไดนี่
นี่ยังอยู่บ่อันนี้ บัวก็จองนะครับเบิ่งซ่อมมึงกันนะครับ งมเลยบ่หนึ่ง
อุ้ยบ่ได้สาหยากดอกไอ้วินเพิ่นนี่โอ้ยมดแดงมดแดงนำ
<laughs> อ่ะแล้วสิไปเบิ่งอุปกรณ์ให้น้องหนึ่งท้ายนี้
ไปหาเบิ่งเบิ่งน้องนึงสิจอบท่า ระวังไอ้วินไปเอาของพุ่น
นะ
บ่อนเอามาแล้วบ่ เอาหยังมาเนี่ย
ยิงกับขู่แล้วน้องหนึ่ง
อุ้ยเห็นบ่จ้ะ บ่อนอยู่น้องน้อยๆเอาเจาะ นี่อุปกรณ์ของเฮาบาดนี่
เนี่ยมันแดงบริทำงานแล้วมึง
หลายอย่างหลายแนวแห่งจะมีมื้อนี้เอามามีเสียม
มันแจ้งกับผ้าเบิ้ง
มีแนวแย่ไข่อยู่
เมื่อวานก็ผ้าเบิ้งแล้วเนาะมันนี้มาหลุ่นเบิ้งนี่ครับ
ปลาขอนน้อยวินเนาะตัวนี้ขอนอีหลีเนาะนั่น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 จ้ะ พุ่นพุ่น ยิบยับยิบยับล่ะเอาลองลุ่นกันเมืองจะบาดนี่
หนึ่งหนึ่งสิจัดเองครับว่าซั่น
ต้องเอา
คนมาไก่บ่อนเที่ยวเจ้าล่ะ นั่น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 เลียนออกไปเลยเห็นบ่
เนี่ย เดี๋ยวสาตัวนี้ขึ้นให้เบิดก่อนเอาขี้เหงื่อขึ้นก่อน เพิ่นสิเขาปัญหาเพิ่นเขามาสน
นี่นะครับ ยังมาจอยแก่นี่นะครับมันน้ำนี่ลงข้างจากเต้นน้ำแกงพุ่นนะครับผม แล้วแต่ไผสิหูมองบ่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ นี่ปลาหยังนี่ เอ้า ปลาโคหน่อยวิน ใช่ละ นี่ดิแม่นอยู่บ่
ใส่ขูดทางมือเอาน้ำสักจักหน่อยเอาลงไปปล่อยนี่แองใหญ่ขึ้นโตไปหน่อย ใช่ ขึ้นมาเลยตั้งเทื่อมันตื่นคนเพิ่นหมุนมานะครับ ยำซอยกันซะกันว่าหนึ่ง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ตัวนี้ปลาอีหยังนี่
ใช่ละ
นี่ โอ้โหทั้งหุ่นคือหาวแท้
ปลาคอปะนี้
ปลาคออีกแล้ว
ปลาคอใส่มกนะครับ เอาทางเก่าอยู่บนนึง
เอาก่อน อุ้ยเอียงละมือรุดลวด มือรุดมือรุดแนวนี้นั่น
มันเป็นปลาดุกบ่
โอ้ย
นี่ครับปลาดุก
โอ้ย
ปลาดุกตานุสิงนะครับนี่
เอียงเนาะบัดนี้ เฮ้ย
อุ้ยแท้นะครับอุ้ยหน้านี่บ่แม่นบิ๊กอุ้ยนะครับนี่แหละ
นั่น
กลางสิหลายๆหรือว่าแนวอื่นตานุสิงนะครับนี่ มันนี่กันนะครับ แต่ว่าสิว่าชั้นแห้งซ้ำปลาดุกภูเขาปลาดุกอ่อนนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ เอานี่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  พ่อข้อน้อยพ่อข้อน้อยนี่
ฟุกอยู่ได้นี่คันมันมีหลายโตนะครับ
นี่อยู่ดอกไอ้วินนะ
มีกบไงบ่
โอ้ย โมโหเด้อตัวนี้ นี่หามขึ้นมาหัวสิ มันจริงเลยได้บาทนี้วิน
มาเบิ่งครับ
ส่งไปใหม่ขึ้นให้เบิด
จะวิ่งตักไปเลย
นั่นตากระถือเลย
พายยังไป
<laughs> ปะคอ นี่
หน่อยนะครับ
ปะคอหมกปะคอหมก
นี่บ่
ต้องเอายาขึ้นให้เบิด
ใช่ละคือ
เห็น หงุดหงิดอยู่ได้แหละบัดหาเพิ่นมีแมงดาเอ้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 า
เฮ้ยนี่ดิ ปลาเค็ง
โอเค ฟิตขึ้นมาเลยว่ะ
นี่นะครับตัวปลาเค็ง อ่ะยังเบิ่งอีกนะครับ
มันสิคุณมันแฉง
ครับหูตัวนี้เนาะ ผมจะขุดครับ
นี่จ้ะ
เพราะว่า
ให้เป็นหูนี่น้ำหอดอยู่แต่ว่าให้วินบึงเนาะจ้ะตัวนี้
ปลากระเดือดก็แล้วงั้น
ได้ละ คือเลือกเถอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเข็งปลาเข็ง
เข็งไง
ปลาเข็งโอ้โห
เสร็จแล้วคู่
พูดทั้งหลังไอ้วินพูด มาแล้วจ้ะหนึ่งตัวลูกนี่ ปลาเข็งนี่อู้
รูปลาด้วยครับมันเป็นรูปูอ่ะเอาอีสายเบิ่ง
อุ้ยคือเลิกเถอะไอ้วินไปจะได้ฮะ อุ้ย
ตัวนี้ปลาดุกเอ็นนะครับ
ปลาดุกจ้าตัวนี้
ปลาดุก
ปลาดุกอุยเลยไอ้วิน
มันอุยหรือเอ็น
เอามาอุยกับเอ็นแล้วใส่
เพื่อปลาข้อหน่อยเต็นว่าบ่กัน
อันนี้ เอาใส่วิ่งงมไว้
นะ จบมันอีก
อีกบ่ ปลายังไว้
ปลากระเดิด
เดือดใส่เลย เด็กก็เดือดออกมาอีกแล้วหนึ่งตัว เบิดบ่
ปลาเค็ง
เอ้า
เดี๋ยวเอาใจนี้กัน
เลิกแห้งบ่ไอ้วินหูนี่
เลิกเติบ
เพราะมันสิได้ขุดซะบ่
มีคนมาจกก่อนแล้วนี่ โอ้สิ
ขุดไอ้วินขุดอีกเก่งจก
โอ้ หูแยก
โอ้มีหูแย่กว่า
เดี๋ยว
เอาขุดอีกก่อนจ้ะ การเราจะบัดนี้
นี่แล้วเพิ่นแยกมานี่แล้วหนึ่งหัน
เอาเบิ่ง ว่าสิเอาได้มีประโยชน์อยู่จะเสียม คุณน่ะ โอ้เป็นโกนเลย
หูที
ให้วินจกมานี่
โอ้
อุ้ยปลาเข็งจ้ะ เอาใส่
อย่างหน่อยนี่เนาะ
ห่วย
คือยากขว
คันนี้ก็ควักลงหนึ่งไปได้บัดนี้ อิหยังเลยวิน อุ้ยปลาคอ เอา
ยากขว เฮ้ย
พี่จ้ะ นี่ดิเอ้าไอ้วิน
โอ้
เอา
ลุ้นกันอีกครับ
มีอีกบ่
เบิดแล้วบ่
เป็นจะไดเป็นอยู่
เด้อ ลงทีก็ไม่ได้
พูดอีกอยู่บ่ อิหยังคือเหือแห้งเด้ เฮ้ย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  ดุกได้นี่ดุกได้นี่ไอ้วิน
ลูกเอ็นนี่แหละครับ
เฮ้ย
ต้มด้วนเติมได้ครับจะเปื่อยนี่
ปุ่นนะจ๊ะ เอาแต่อยู่ในหูนี่ก็กินขาดแล้วตัวนี้ จะได้เบิดแล้วบ่
ไปเบิ่งในบวกบัน
จ้ะ
หลายตัวเติบอยู่ครับในนี้
เปลี่ยนผู้หือแล้วจ้ะเพราะว่าไอ้วินโชคแล้ว น้องอาจอว่าได้สานะจ้ะมื้อนี้
ใช่ไปแค่นี้
สาอยู่บ่ น้อยๆจ้ะ ไอ้วินที่คือคนนึงอยู่อิหยังวะนี่ ฮะ ปลาดุกบ่ อุ้ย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 ได้บ่เนาะบาดนี้ ได้บ่เนาะมานบ่เนาะ
เดี๋ยวอยู่ในนี้ละ
นั่นปลาดุกบ่
สวิง กับขาหนึ่งบาทเนาะ
เดี๋ยวจังเอาสวิงหือขึ้นก่อน แสดงว่ามีปลาอยู่จ้ะ น้องเอาเจาะ เพราะว่าเพิ่นบ่รวมหน่อยวินเนาะอันเด็ดปลาหยังซั่นนั่น
เนี่ยตัวใหญ่พระเจ้าเห็นเป็นข่ายง่วงอยู่
แม่นจ้ะ ทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะเนาะ
อ่ะเบิ่งตรงนี้
จ้ะ วินปัดเอานะจ๊ะอีหยังเนาะ พอและบ่ ปลาอีหยัง ต้องนึ่งจอบปลาดุกตัวเห็นอยู่เด้ไอ้วินมองเพิ่นขึ้น นั่น ปลาคอจะปลาคอ เสียงก็มันยังไม่กี่เตาเถอะเนาะ ขอหน่อย โอ้
ฉันปัก ตัวนี้น้อยแห้งนะครับ
เพิ่นค่ายเครื่องเพิ่นออกมาอยู่เพิ่นอยู่ใส่อ๋อสิเอานั่นปกไว้ไหมกระตากระตา
เหมือนปลาดุก
เอาไหนๆออกแล้ว
มันปลาดุกเหมือนเอาขาย หามันอีก
จ้ะ ว่าสิสาออกจ้ะเพราะว่าเพิ่นมีปลาตัวหนึ่ง ข่ายปลาขาวออกมา ปัญหาเพิ่นตัวใหญ่เนาะจ้ะ สิลองสาน้ำตัวนี้ออกเบิ่ง
ในวิธีดั้งเดิม
เหมือนเดิม สะปลาจ้ะ ปั่นคู่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ้าเบิ่งสิสมปั่นบ่ <laughs> สิมานบ่นะจ้ะ
เปิดเอาดินเหนียวๆน้ำนี่แล้วนะครับ
แม่น
หาได้บาทนี่ครับ
สาเบิ่งจ้ะบาดนี้ อ้าวทำการจะทำการอีก น้ำเริ่มบกแล้วจ้าบานนี้
ไหลมาแล้วนี่
น้ำเริ่มบกแล้วก็ไหลมาอีกบ่ไอ้วิน
นะ มิดอีก
จ้า ฮะ
บกเรียบร้อยนะครับ
โอ้ บกเรียบร้อยเตรียมหาได้แล้วจ้ะ
นี่ละเพิ่นไปซื้อนั่นสิ
คาสากำลังได้ปลาคอหนึ่งตัวบ่ไอ้วิน นี่
เขาหูอยู่ว่านี่
เอาปลาดุกไปใส่ไอ้วิน นี่ ปลาหยัง ปลาเค็งบ่
ปลาหมอ
อุ้ย ยังไปกระโดดคัก
ขนาดช้าก็ยังหาหยาดนะครับ พยายามที่สอนเรา
โอ้ เอา ปลาดุกหายตัว
นี่
โอ้นี่เด้เห็นแล้วจ้า โอ้ย เอาลงน้ำเรียบร้อย เห็นไหมเนาะ นั่นสวยๆอยู่จ้า
อยากหาน้ำขี้ต้มเนี่ยนี่ดิ
อันดีอุ้ย ลงแล้วบ่ ลงแล้ว อยู่ไสนอบาด
เพิ่นอยู่นี่นี่เสียกัน
มื้อนี้ให้ไอ้วินลุยได้อจ้ะมื้อนี้
มันนี่ไปลุยขุดมันบ่
น้องเนยลุยน้องนึงลุยแล้วได้ขุดมันหมูหวานให้วิน
น้ำบอกบ่อยเด้อ
เอาบ่เห็นบ่ปลาคอตัวนี้
เอาสวิงกัน นี่ดิปลาดุกอีกตัวนึงนึงนี่
เอาอยู่ไส
ขึ้นมาพร้อมสาเพิ่นไปจัก
โอ้ย ไสล่ะ นี่อุ้ยสวยๆเลยจ้ะ
น้ำหลากๆเลย
โอ้ยโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วจ้ามาแล้ว
ส่วนใหม่เป็นปลาดุกอุยเนาะหนึ่ง
เมียนจ้ะเอา
ดุกอุยหน้านะครับมันเป็นบิ๊กอุย
เมียน เอาใส่คู่นี่นี่ใส่นี่ไอ้วิน
หนังกอกบ่
ใส่นี้อุ้ยคุณตัวอยู่ในหาน้ำมาใส่มันแน่นั่น เพิ่นสิกระโดดออกผู้ทนคูบตัวเก่าเด้
เอา
นี่
เป็นไง
ว่าแต่ว่า ปิดไปก่อนจ้ะ เอาเบิ่งอีกจ้ะปลาคอตัวนั้นมันทันใดอยู่
นี่นี่ละ
หาเบิ่ง เคลียร์เห็นปลาคอหน่อยนี่ดิปลาอีหยังอีกนี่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 เห็นบ่นี่ เพิ่นขึ้นมาโคกนึกว่าเอา
อ๋อ
นี่แล้วตัวสิเดี๋ยวไปปล่อยน้ำได้หลายหน่อยวินเนาะ
แต่นี่เป็นปลาคอหน้านะครับช่อนนา
แมนจ้ะ
เพราะว่าแถวนี้ผมมีปลาสั่งนะครับ
อ่ะ
นี่ก็จะเป็นบางหม่องนะครับอึดๆ
เคลียร์เบิ่งอีกเนาะ เยวินเดี๋ยวฟ้าวทำดีๆเด้อ
ผมบิดน้ำออกอีกนะครับ
โอ้ย เอา ปลาคอตัวนี้ได้แล้วท่านั้นก็ออกบ่อไรจอกๆเลยจ้ะพุ่น
หมองหูผมจกแล้วนะครับ หามาอีก
หามาอีกก่อนนะวิน ยกเอ้า
เห็นเขาจะวิ่งบาน
โอ้ยตัวไอ้วินเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอุ้ยอุ้ย
มันจะมีหลายตัวไว้ในหูนี่อีก ปลาอย่างหนึ่ง
ปลาอีหยังเนี่ยวิน อุ้ย
อุ้ยเหมือนเดิม ยิกหางเลยนะครับ
เฮ้ยอย่าเด้อ
สะบัดเลยนะนึง
บัวน้ำเด้อกันว่ายิง
ดึงมันออกมากันนะครับจะกดหัวเพิ่น เนี่ยนี่ครับ กำหมองระวังเงียงเพิ่นเนี่ยนี่ นี่มันดีกันนะครับนี่
ต้มปุ่นเนาะ
อุ้ยนา อุ้ยนา
ต้มปุ่นต้องเอาอันนั้นได้วินแปลวเท่า <laughs> เอาหามืออีกก่อนจ้ะ ปลาเข็งตัวนี้
ปลาเข็งปลาหมอ
เอาใส่
นี่บริเมาบริหยังเนี่ยนะครับนี่น้ำธรรมศาสตร์นะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
ในที่สาธารณะนี่นะครับ มาฝึกมาพอกันแล้วแต่ไผสิมาพอก่อน
ตอนผุนบกเนาะ
ผู้มาหากินแมนครับ หรือว่าผู้ใดมีอันนี้กระซูบแม่นบ่
หามาอีกเนาะ คือสิเบิดแล้วจ้ะเปวินคือว่าสิเป่งน้ำทั้งนั้นมาบัด เอาเป่งมาวิน
เป็นหาทางผู้นี้นะครับประชาหาบุตรดี
บัดหาเพิ่นไปทั้งผุนเนาะ ผุนเขาไปในหญ้าผุนจ้ะเอาเป่งมาวินบัดนี้ กลับมาจ้ะบัดนี้ ปลาดุกและวินผุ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 น
ใช่ล่ะ
สามารถผุนเด้ผุนเด้
นี่มา
แมน เอาเอียงละบัดนี้ แมนอยู่บ่
แต่ละตัวเป็น
ได้อยู่บ่ล่ะ โอ้ยนั่นดิ
นี่มันจะบ่มี ฮะ
นี่จ้ะ
นี่นะครับ
หนึ่งตัว อ้าว
โอ้ย
อุ้ย พอได้ต้มได้มกอยู่จ้ะได้ป่นอยู่เอาซ้ำมาอีกเบิ่งไอ้วินได้เบิ่งอีก
ที่เจียงแหลนวัดก่อน
ปลาอีหยังอ๋อปลาข้อน้อยจ้ะ ใส่คู่เลยวิน ก็สีสาวได้แล้วละบก
จังหือหามึงอีกนะครับบัน
จ้ะหือเบิ่งบัดหาเพิ่น หลี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้จ้ะมองสาเอาเจาะตัวนี้
อ่ะแล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ สำหรับการ เลาะเลียบน้ำ ริมบึงริมห้วยในมื้อนี้นะครับผม วันนี้ก็ ตรงกับวันจันทร์นะครับที่16มกราคม2569นะครับผม สิมาหาเบิ่งห้างมดแดงในมื้อนี้ก็มีไข่ฝานะครับ มันแซงก็ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วคือสิ พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านเมื่อซ้ำนี่แล้วนะครับ นี่แหละมาพอ อยู่บวกข้าง ห้องข้างห้วยข้างบึ้งนี่นะครับผมบวกเดียวนี่นะครับ เดี๋ยวปลาเป็นโล่น้องหนึ่งอยู่นี่เนาะ นี่นะครับ เอาครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกันอีกทีหนึ่งแบบเต็มๆกันเลยนะครับ หนึ่งมาเตรียม อุปกรณ์ถ่ายผีนะครับ และข้างหน้าปังนี่นะครับผมตัวนี้เป็นหน้าปังเด้อครับ มันเป็นหน้าฝน เทลงไปก่อนนะครับ เป็นโหลน้ำขี้ตมบ่หนึ่งหนึ่งนี่
รวมบ่รวมกี่ต้มผอมบ่
นะครับตัวปลา
นี่งามอยู่
สำหรับ
เพิ่น
ครอบครัวใหญ่ๆหนึ่งนี่แล้วอาหารมื้อหนึ่งไปเลยนะครับนี่
พุ่นน่ะ
โดยเฉพาะปลาดุก
ปลาดุกนี่งามเฮียงเนาะ
ปลาเข็งก็งามเหมือนกันครับ อ่ะอย่างนี้ก็ใส่ เทลงใจ
จะไปล้างอีกเทื่อนึงก็ได้เนาะตัวนี้ล้าง
ยังไปล้างกินนึงนะครับล้างขี้ต้มล้างหยังเพิ่นออกเจอกันคุณนะ โอ้ตัวปลานะครับ ตัวปลาดุกก็เป็นปลาดุกอุยนะครับนี่อุยแท้นะครับอุยตานุสิงเพิ่นว่านะครับผมมันเป็นบิ๊กอุย โตเพิ่นก็สิอยู่ประมาณซ้ำนี่แหละรสชาติ เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อพลอยเนื้อนุ่มต้มเปื่อยไว้เนาะน้องหนึ่ง
เนี่ยจ้ะ แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้มินกับพาพี่น้องมาอำเภอเดชเนาะจ้ะที่แรกว่าสิมาเบิ่งห้างมดแดงเนาะจ้ะแย่ห้างได้ก็มีแต่ห้างหน่อยก็ห้างฝาก็เลยบ่ได้แย่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะไปผูกผอปลาขอนพอดีจ้ะก็เลยลงเอาปลาขอนได้เทิงต้มเทิงปนอยู่นะจ้ะเนาะก็ถือว่าโศกหมานอยู่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้มินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้มินสิพาพี่น้องหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาแล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับการมาเลาะ ป่าบ้านบ้านวินมื้อนี้นะครับผมบ้านคำสำราญหมู่17อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับบ่ได้แนวใดก็ได้แนวหนึงอยู่นะครับผมโดยเฉพาะปลาขอนนะครับบวกน้อยๆว่าคิดว่าสิมีปลานะครับ ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับไปประกอบอาหารได้หลายชนิดบ่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดได้เบิดนะครับผมสำหรับปลาธรรมชาติที่สำคัญรสชาติดีโปรตีนสูงนำเนาะครับ ก่อนจากกรรมนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ FC ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ